ตำกระปุแนแซาแโอ้ยกรแตะแสแพงขอกลูกพอพัอลูกกินไรขอกับลูกลลกินต่น้ำต้มแสบมาก่อนเออก็มาสดองกินโอ้ สบายดีพี mortar, ่น้องเดี like hand, so yep, ๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็ดมาเบิ่งก่อนเอาเป็ดมาเบิ่งกันการโบราณยางลำลังพี่น้องเคยได้ยินบอกเขาเอิดอยไรก็ยางลำลังผู้ใหญ่นาะมาบวครบอันนี้คืนยางลำลังสลัดแต่ไม่แต่สีอิ่มทองทุกคนเบิ่งเนี่ยเป็ดอันนี้คือเป็ดตัวละแสนนะพี่น้องเ้าเบได้ขาเอาเองเนาะเขาไปขายอยู่ตลาดทุกคนรายการนี้คือติ๊กขาวใหญ่เนาะมื่อนี้นะพี่น้อง ลูกท่องไว้ฐารถเมื่อเี้ยวมาค้นเขาซอยเขานาบ่าวพี่น้องแล้วก็มากินตกเป็ดเนาะเป็ดอยู่หน้าของนาบ่าวพอบอกก่อนพี่น้องมาเบิ่งความแสบเนาะเมื่อเี้ยวิมีทั้งหลาบทั้งต้มเนาะเข้าว่าขั้นเท้าต้มเป็ดต้มไก่ย่ามเกี่ยวเขาเกี่ยวหนามย่ามค้นเขาในสิได้เขาลายพวทุกคนอันนี้หลับหูเนาะบอกไว้ชี้สื่อแล้ทุกคนเมื่อเนี้ยติบเขาอันนี้กะย่าสิคล้ายเบิ่งเนาะวันมี้ยังทิบเขาก็ยังมีลูกลูกก็ยังทางในเหมือนอะไรพี่น้องเนี่ยป่ะ โอ้ยนักเด็กเขาไล่พีนี่อุดมสมบูรณ์เขาอันนี้นะกินได้เบิดบ้านพี่น้องมาหอดกไฟนะมันมีอยู่แล้วพ่วเขาอยู่หน้าตลอดเขาเห็ดเนากินตลอดนะแต่ว่าเมื่อนี่นะซาลัดกับซาแปสิพานทุกคนมากินตบเป็ดก่อนเนาะหลังจากนั้นก็คือสจไปค้นเขาซอยเขาทุกคนก็เลยแบบว่ามาเขามาล้งไพ่ฐานแล้ว เราเลยมาตกเป็ดเลยพี่น้องง่ายแห้งมือน,นี้นะบรรยากาศมือนี้ล้มแห้งทุกคนย่าเมือเสารหนาวยมามมือเละแรงกับหนาวแต่ว่ายางกลางเวรนี่แบบลม้มมาเขาสู่แล้วดูหนาวเลยเนาะต่มหมอบักก่าเลยดังไพ่ยอยากแห้งพี่น้องต้องหาหลี่ล้มเพราะว่ามันผาดแต่หมอมันนั่นพดเมืองแนนพื้นโดนจำค้าเนี่ยกัยังโม่พดปานนี้เขายัางเกี่ยวเขาเขาข้นแล้วก็จกักไปข้นแล้วเออเดียวเขาข้นเ้ว ายามือสาวอีเมนมาซอยแต่ว oh, so you know, ่ายามือแรงรับไปต่อสมาคนเขาซอยเขาซอยที่เรซอยแห้งล้วทุกคนฟาดพี่น้องเอียงชิโมะเจาะปันนี่ต้นมะขามเดี๋ยวยิงเทิงเทิงนี่มีมะขามก็เพราที่ต้มเป็ดเลยอยู่ตลาดต้นมะขามแซมดกอยู่โอ้ดกอยู่แล้ะเอาได้ต่ำๆหนึ่งมะขามต้นนี้นะส้มส z o พี่น้องส o o รับหูรับตา อดีแล้วเนาะบ่ได้เอาไลายมันกระสมแห้งอยู่ใส่แล้วจักหน่อยเหรอมาหยัดจะทงสูงแคเดียวบ่ได้จักหน่อยมาหยัดจะทงสูงลิบๆอยู่พี่น้องเขาบอนนี่นะสลัดก็มาบ่ทันว่าอยากเกี่ยวซอยเพิ่นอยู่ย่องม่นเป็นหัวสลัดพี่น้องเอ้ยกันจุ๊บเจ้าเห็นสิตกใจเลยแหละเอ้าเอาเอ้เอ้าเอาเเอาเอ้าหยามเต้นเอาเอ้าเอาเอาเอาโคนไปใส่บอลต้นเอาเอาเอาลิ ป,ป,ปีนต้นใหม่ไปสิวัยพี่น้องได้เหรเขาขานันนั่งยอะหนึ่งสองให้นังอยู่สองให้เขาตัวมันท่านได้ซุกเนาะเขาสิแหลวแล้วแต่ตะคุนมากเมื่อนั้นเห็นตัดเขามาเมื่อนี้นะจนแหลวเติร์ดบ้างนี่อี่แม่มากเกี่ยวซอยขอมือ <c oughs> <c oughs> ขอดีของการเกี่ยวเขาก่อนมูนี่คือแบบว่าแหลวก่อนหมูเพราะว่ายังเข้าจ่มาซอยพี่น้องกันนะนะแต่ว่าเกี่ยวน้ำลังมีใครมาซอยกับพี่น้องเกี่ยวพร้อมกันเนาะมีใครมาซอยเกี่ยวก่อนมูนะเขามาซอยก็แลหลวไว้ แปะมาค้ำม,มาแล้วพี่น้องค่ะว่าวชีไข่ามาค้ำแล้วก็เกลือใส่ลงไปเลยสองรงคนพอดีเขาเขึ้นแต่เกี่ยวเขาเลยสิบสองโมงเลยอืมนงมาทำเปเพราพี่น้องแมงมัน่นะเขาได้ไลา ช่ำในลายอยู่บ่อยะหรือว่าหน่อยเลยเนาะเจหาไฮแก้ออก้วแมงมันแสบกะมูแสบกระตักเต็นหิวขาวแล้วบ่อยะอยากกินขาว้าเป็ดกินน้ำลังเสียงรถปั่นเขาสนั่นเดี๋ยวพี่น้องย่านี่นะเป็นย่าเคินนะก็เก็บเกี่ยวเนาะเสียงสนั่นนี่ดังเทิงนี่ เอาชิ้นหอยเป็ดก่อนทุกคนรับบริ่ายตอนคั่วนะเพราะว่ามันพื้นที่มันแคบ์แทนที่เขานะเอาไปตันลมพี่น้องลมแห้งกต่เราบอกพจดีเถื่อ <พด S 1> เป็ดมันตัวหใหญ่หอยโอโ้ยหิวเขา่าเด้ผู้บริเกี่ยวเขาก็ได้เห็ดกินไปดำหิวไปดำพั <c oughs> ตตะดำพัตตะเกี่ยวขานกินแล้วตุ่มเป็ด แต่ก่านมีเป็ดเจ้าของเนาอะปอีนี้มันตายห่าเป็นเป็นงิ้มเขาเห็ดนกินในเพียงพนละคนงิ้มสินมันก็ลายเติอเ็นิกระดดกมันกระต้มให้คนหนึ่งมาเอาผ้ายอยู่ท่านเล่านานมานี่ยกาที่เท่าพวเปื่อยเนี่ยนอนเลย <c oughs> เป็ดมันอยากตัวใหญ่หลัดเื่มสืบเป็ดตัวใหญ่พวกพี่น้องันตัวใหญ่แหละมันอยากหยาบเนี่ยมันเผาพอดีการอันนี้มันบวมหยาบเนี่ยพอดีนก็ใครยูนได้ ตัวที่เขาจับตัวอันเซนามินั่นอะนะอันนี้แหละเซนสามชิเออจะว่าจะคนยาวก็เดียวเอาตัวอันคือว่าเอาตัวเหมืนตัวละสองร้อบาทเนาะสองกคนสิุนปลยบาจุงคนมาเขาเห็นบริสุทธ์เด้ เขาวบ่มักเลยสไลด์ข้าวบ่มักผุทเอาข้าวบ่มักมันสุกคือแบบจุ่มแล้วเขาเอากึ้นบดนเข้าก็ลอาแบบหลวกาะสัาลาสิซึ่งใครกอเห็นเลิศแปลงบ่กำลังหลับเขาเห็ดนั่นเลยเห็นแต่เขาบอกที่ชื่อท้าผมกินหาบางคนเขาหมักซุกเนี่ยเขาหมักซุกเขาหมักซุกเขาไปยูวันเสาร์เอาออกมาเลยกินเล้วกินกอนเล้ เหากล่องยี่ปีนอวบางใดเนาะเห็นต้อองเาาไปลมันต้องมีแบบไขม้าตัวตอนนึงอย่างไรเลยมันดิบมามันก็บรรยากกินมันแผลมันเนาะมันนั้นทีละมันหักกันมันสุกไปไหนถิมจะไปมันเป็นตัวใหญ่แห้งนิดมันสุกกว่าจังเนาะตัวหนึ่งเลยทุกคนเต็มเต็มเต็มคันซามใหญ่เลย พอดีเต็มหมอสี่แหละเนี่ยมันสิขันเขากินขาวก่อนเขาเขาก็กินกับบอตตนกับซอเปรสามคนนะทุกคนเฮ้ยวอยออกสิต่ะถากินมันแล้วกับประมาณโ,โหัวมันจะเปลี่ยนไงโมไปที่ไหนกำลังสุกพี่น้องต้มเป็ดน,นะ แสบแพงทุกคนด้วยพ่นรวยๆอยู่มันเนาะต่มเป็ดใส่มะขามตั้งแต่กินต้มเป็ดมาไม่มือไหนเลยพี่น้องแสบแพงช่วยเซี่ยหิ้วเขาอยู่าสินข้าเอาจันผ่านเลยอันนี้คือสินลาบเอาตัวนี้ออกเลยกับบกลงกันได้ไนนหมหอนหอนหอนมาดิมาลาบสินก่อนสินเป็ด อยู่บ่อระบานข้างอลังเทขับด้วยับางไอตุ๋นนันดียไอตุ่นสีน้ำเงันกอนนันหละมันวัจักจังมันอยากกินเป็ดบ่ยากใครอยากกินสีนเป็ดจะเอาไนมันก็ะินนี่มันกรห้วงอีล้โซ่โซ่แล้ผักลาบน้อยเอาวะ จักด sure. e oh, oh! ่าจักตอนจักใดเนาะซิมบงครแล้วคากินะไปกินก่อนใหญ่นาะก่อนเนะแมบอกโอ้ก่อนจักคว่ะจักความแไปอยู่ทองแมยแต่เห็นอยูยอกก็ยอกกัขอบัวเขาเจ้า บรรยากาศแบบเล็กน้อยไลา์เนี่ยจักน้อยเนะเาะยืนกันเท่าเนี่เงียบเงาที่แต่ผุดเหาา่าซะจ้าเจ้าแปแกในมักกนกะทินกินกะหล่บเป็ดวะจ๊ะไม่บอกกินกับตำกับปุ่นเนจ้าแปแกนกะทิ้วนิ้วาวละพี่น้องเอ,อ้ยเดี๋ยวหลาชิซอยชิมเป็ดก่อนเนาะแต่งานชินลาม แล้พี่น้องเอ้ยซอยหอมสลับเป็ดกันกซอยฉิดเป็ดยาวต่นติดบ่อ,อ,ลลอนที่หับาใส่กันได้ไดบางคนแต่ว่ามาก,กอลเสบสุดเพราะว่าน,น้ำสมมันสมแล้วลัเป็สดสวนสลั ท่านบ้ได้เกี่ยวเขาาบได้กินในหลังเป็ดต้องเกี่ยวเขา,าคูาาคม่มือจึงไดกินอ้าวกิ่องเจ้าขด้แต่เป็นโมเฟสต้องติดชั่วโง่เจ้าขอนลม สุกเราพี่น้องต้่มกะหลาบแล้วเราต้มกะสุกล้วพอดี้อนเยียวพักเสริมแต่ลาบกันนี่อะไรบ้าหมูคือสีห้แทมือนี้เาลูกป้าคนแล้วลลาบเอีสันเป็นตาแสบตัดันเลยหมาาแปะตัหมึขุนแล้วไพอดีแล้วเนาะ เมบ่อาเรากินขาวแล้วเนาะเดี๋ยวจชุ่มหานี่ยแต่ว่าแมนเม่อวานกินข้าวแล้วเอตยัีเอาเอาสวยมากดูสาวสวยเนี่ยเพียแต่บุญกลัเป็ดสูตรสจหลับคน ซ่บบี้ขอใหญ่ต้มบัดหิวเขาแห้งเห็ดไปเห็ดมาผัดหิ้วเขาพอดีเลยแล้วเขากินปลาได้ยกหนึ่งพี่น้องฮะกระว่บ่กินแต่ติข้าวใหญ่ยนบ่ได้กินอยู่อีแม่กอีพ่อก็ได้ออกมากินนําซ้ําเดี๋ยวสิจ่องลาเป็ดให้ลาก่อนเดียวไว้กระตุลืมตัดส่เป็ด บตาามต้นต้องใช้ยิ้วเข่าแห้งแล้วแคบชุดนะลาบมันเป็ดนะคั้น,อนตอนลาบนะมันทีแจ็บขั้นตอนตบนะมันมันกะแมนเลยต่บางคนกับมักต้มคนกับมักปีกเนาะปีกเดี๋ยมาได้กินง่ไงเราพี่น้อยเดี๋ยว,วยยนนจัด้าเขากันทุกคนเมน,นูลาบกับตบแล้วแล้วไม่จุ่มหรอวะใส่กล่องขึ้นใส่จับกล่องเลยเก็บกล่องต่อไป Zat, e ตอนแบบพุ๊นนอนนะพ่อเนาะเป็นใจโอ้ยไปทิปเขาใหญ่บุก็น่ามีลูกหนยนะมีลูกมีลามพีิปเขาใหญ่ทิบเปียวไมีติปมึงเอาไว้เอาไว้อันนี้อันนี้ที่เป็นแบบอลังการนะพี่น้องเปื่อว่าพี่น้องอย่ามากินน แต่ห้าเอาติเขาใหญ่เลยใช่ไหื้นทีมันสั่มกับคนหอยหอยแม่นนะฮะงานกคามที่ห้านมัเย็นก็ได้ลูกอุ่นใจทุกคนตำกับปุ่นเสาแปโอ้ยไปตะแสบแพงมาไม่ก่อน่ไอกตอนนี้โอ้ยอยากทิเารถกิดนเนี่ย มาเด้อพ oh no. ี่น้องกินข่าวเด้อข้อเทียงนั่งบไดนี่ป็นหนังเราข้มคันหนังขัมาเด้อก่อครดีกระดูกเด้อทุกคนก่อนคือไหงไงวะยังหอนบ้าง๋ย่บากินบ่ เาบุกินแบบเนอบักขันกอนเข่าปินงแรงงามยี่บานะัเสกับปีการ์ไปไรงงามนี่นี่เหัวาดิร้อนหัวขา อะไรจวเดาแสบบก่อนแบบกคนหนึ right? ่งละเป็นวัดเต้ทุกคนเสียงไอแสบบต้นตะกี้นะไอไอตเคียนกันไอ อ้าวเงกมามดัเมยมดแล้วแต่องพ่อลูกพ่อกับลูกกินไรพ่อกบลูกกินแต่น้ำต้มแม่บพกินลากิน่สบมาก่อนเออก็มาสดกินโอ้โหโอ้เจ้าขายหนาต้นหนาก่อนขายหนาคือมตั่งกินก่อนได้อีกเมนูอ๋อแสบมาก่อน แอบบอฮองก็มาสดนี่นะโอ้ไม่อยากว่ายัางไลฟ์เพลินเฮ็ดจังี่เนี่ยพี่น้องเฮ็ดจังี่กดไลค์นะเด็กผัวว่าทุกคนตบเป็ดน,นะอิ่มหมดแล้วห <c oughs> ลายมันแจบ็บห <c oughs> ลับยังเนื้อหน่อยหนึ่ง <c oughs> แล้วก็ไปนค้นเขาไปน,นี่ผัวหยันฝนตกมื้อนี้วันที่เท่าเดานะเจ้าซ <c oughs> ามอิ่มแล้วพี่น้องเจ้าเปะเจ้าเปะสิเอาจอกกินน้ำเนี่ย ใบเดียวใบนี้แหละอันนี้เขาเอื่อนมากับโจยทุกคนโจยน้ำถ้าเห็นน้ำสางเขาตั้งนั่นนี่แล้วถ้าเอาไปป่าแล้วเราบ่มีจอกกินน้ำเอาไปตองนี่แหละแต่ว่าใบตองตองกุ้งตองกิกตองทีว่าเขากินน้ำเขากินลำบเบื่อเดแต่ว่าเบิ้งคักเราจะแปะมือนะจิเ u a ดประมาณชิจอก คนเข่าซอยกันทุกคนบรรยากาศยามมือแรงคนเข่าขึ้นรถไปไหว้ยู่รานกันเ,เป็นหมู่กัน มาอีกแล้วมาแดงมาอีกแป่เปิดก็มีโมเมนต์หวานเ้ยโอ้อยากขึ้นรถต้องอีกหยับเด้อหยับเด้อพวกวันนี้ียับ,ยยบยยคือมาเจว่าพวกเป็นตะแพงก็คือมา เ้าเกี่ยวแล้วแล้วพี่น้องเขาในเลือแต่เขาห่อทั้งเพิงเชี่ยวหูมาหอดแล้วพี่น้องอ่ากองเขาพ่นปินี่นะอ้หัวใหญ่ด้วยหน่อยนะพวกเขาบริการเลี้ยงถ้ามันแบบว่าเขาขิมแบบแบบนี้นะขั้นพลุกมันระเรียบรอยพี่น้องว่าสิบอยกคักเลยบรรยากาศกระมวลรีแห่กันมาเลยขึ้นเขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหลายคนในกระมวลพี่น้องเขานะแคมเบว่าอันหน้าเขาหลายคนแบบนีกระมวลยามเหตุนาละคะ ต่อยกันหลายคนแ้วมันสิมวนมันบ่เมื่อยเลยงามเบียดงามงานเนาะไพ่ก้อนนะเออเป็นแบบมีสาละผมแล้วแล้วพี่น้องไปเป้ดรถ่น บอกทีสอพี่น้องม่อนีนะไิไดแต่สามรถรสองบองบนึงเนาะเด็กหน่อยมักขี่รถขนาดเนะนีะ่ก็เด็หน่อยกับมักขี่ขเด็กน่อยขาไปหาพี่สาวบอวาตกเบียสองเดือแต่ว่าขาอัดมักก็รลายอยู่นคาเฟ่ อันนี้คือยามบาหบาลุกไปดังได้ก็มีบริยากาศเราไปขุดกบได้ใช่ไปเพื่อนเราขุดกบเจอวัาพืชได้ไหมจ้ะบรรยากาศยา,ม,าม่ยแมลงพี่น้องคนเขาซอยกันเด้อทุกคนบรรยากาศบ้านเท่าของเรื่อๆหมาม่วนกันได้ซอยกันหลายคนมันจะบเมื่อยกินต้มเป็ดลนะพลังมันลายมืาเนี่ยทุกคนพลังงานทั้งตบทั้งหลับไปเปล่าอันนี้เราต้องกี่ขานจ้ะ ถ้าผีมัดเขากันว่ากะถือหัวนหมดแล้วม้ากับแรนตัดหนาตัดหลังยีจะย่าหลุดเกียวจะเป็นตัวตีนไว้ไว้ยางนี้ค่ะต่ลังสี่โมงได้ทุกคนอันนั้นออกแม่บักปืดนะ ก่อนบกคุนเขาวะก่อนลงคนมาเขาวะฮะเข้ามาคุนเยเขามาค้นเยบียืนเบิง่งฮะคนหมือนทงมาหน่อยดิ ที่สุดเลยพี่น้องอยู่บาทเท่ามึงเนี่ยโอ้ยว่าจะหาพออุปกรณ์มาถูกใหมยู่มันไปแล้วอันตรายเะไรนี่นะงูนี่นะพิษนั่นนะตายแล้วพี่น้องบาดขาห <c oughs> นูเขา้ากิอย่งวะเขียวมูเกเขียวนะ <c oughs> ยี่นก็ไม่เออก็สิ <c oughs> ขาแนละ้ว <c oughs> พี่น้องมันมีพิษ <c oughs> ก็บอกว่ามันครบบางคนก็ตายกับบอล <c oughs> บางคนก็แบบขาเน่าเปื่อยอย่างแบบนี้ถ้ามันครบแข็งครบขานมีพิษ ผิดงูหรือผิดแพ้ผิวเหาอสีเหาเน่าเนาะมีผิดงูเขียวก็มีผิดสั่นรับสั่งงในสุดคืองูกระบาอยู่บ้านรับงูนี่นะเวลามันเห็นน้ำโบนีเลยมันจะจึ้งชื้อหนิงเดียวเวลาเาไปเหยียบมันก็ครบรดเลยแบบสังหารถิ่มเลยไปจากแผ่นแผ่กระจายไปหมักอยู่หลีนันไปตองน้องเมื่อกี้เราทายรำการทุกคนเดนเดนตะกี้เสือหนึ่งกว่าดนเดนตะเกียวเขาเกี้ยน่า บรรยากาศยังแรงมือนี่ก็คือว่าหมวนนะทุกคนเพราะว่าไม่ว่าหลอดอย้ำเกี่ยวเขาอยู่หน้าเ้องมาันก็เลยหมวนก <c oughs> ันเกี่ยวห้าตัวเองมันชีวเป็นแบบนี้ <c oughs> อันนี้มาซอยนะเบาวนะสท้านะคนเกี่ยวอนมาซอยก่อน เ <laughs> มื่ออื่นนะสิไดปั้นมาจากลาซาันเหิแล้วกัปันเลยเอ,อ้มื่ออื่นนะสิไดซีนะพี่น้องอยวามาหลุ่นกันว่าเขากขสิเดจากกระสอบนะของปีนี้เขาอนาหน้านะสิบลายเทาพี่กายนี่ผลเทปตะขัน้นเด่นเรือหันสะตูนเมาสะตูนนี่สิเดเขาลายกับหมูสิดขาล,ลขายพาเราลายอืมหน้าเราลายแหง้งเขาเรางามเ <laughs> ขาเรางามเ <laughs> ขาจ้ากับงามมาแล้วพากับว่าเขาคืองามสลัดเท่าไห่มเป็นเขาห้าวว่าเขาลาซาวกับหน้าบ้าวโอเคเราทุกคนสําหรับคลิป ต้มเป็ดแล้วก็ค้นเขาสวยนะบ่าวนะสาวคือเป็นเห็ดเบียกแบบสอยกันเนาะพี่น้องทีว่าเฮาอยัางบดได้เกี่ยวเฮายังบดแดนคนกับมาคน้นซอยเขาก่อนเนาะพี่น้องก็แบบนี้แหละพี่น้องเข้ากัได้สอยกันเนาะคนละไม้คนละมืออาศว์บลไลนนะพี่น้องข้าก็มาซอยมือนี่แต่ปกติไรมีแต่อีเมีซอยตอนเรบคลิปนี้ก็เขาจะไว้ส,สญญามีก่อนเขาคุณลหลายๆเด้อทุกคนขอบใจทุกคนไปแล้วบายบายมันเป็นอย่าง